เปลี่ยนนิสัยได้เที่ยวพรีเซนต์
เปลี่ยนนิสัยได้เที่ยวพรีเซนต์
อร่อย ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำอาหารง่ายๆนะคะ ที่เหมือนกับ ikea เลยค่ะ ซึ่งเราก็จะทำเป็นมีทบอลนะคะนี่ค่ะ แล้วก็แบบนี้ด้วย วิธีการทำนะคะ คือเราจะลองทำมั่วๆเอาค่ะ โอเค เริ่มกันเลย จากที่บอกนะคะว่าเราจะทำเอ่อเป็นสูตรคิดขึ้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาลองผิดลองถูกพร้อมๆกันนะคะ เริ่มต้นนะคะเราจะทำเป็น ตัวมีทบอลซึ่งเราจะใช้หมูเจ็ดขีดนะคะ สับเรียบร้อยแล้วเป็นหมูสันในด้วยค่ะ ไม่มีมันเลยไม่อ้วนเอามาสับเองนะคะ พริกหยวกสีแดงสองลูกค่ะ แล้วก็หอมสองลูกเหมือนกัน
เป็นหอมหัวใหญ่
เราจะเอาหอมและพริกหยวกมาปั่นนะคะ จากนั้นค่อยเอามาคลุกกับเนื้อหมูแล้วปั้นเป็นก้อนนะคะ ก็เริ่มใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่ หอม ความเร็วที่ประมาณอันนี้กะเอานะคะ ประมาณเจ็ดแล้วก็ปั่นเลย เจ็ดไม่น่าจะพอต้อง สิบ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะแพลก็ทำการปั่น หอมแล้วก็พริกหยวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งมันเละมาก
ก็ลองดู
อืม ไป <gasps> ค่ะตอนนี้เราก็ได้หมูแล้วนะคะเราก็ขยำเลยแต่แพลรู้สึกว่าแพลมีความผิดพลาดตรงที่แพลอาจจะใส่น้ำเยอะไป
อันนี้ทำกินเองนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้ถุงมือ
อืม มันจะให้แมวโอ้แสบตามากอะ โอ้ยแสบตามากอะ
ไม่ใช่ขั้นตอนหั่นซะหน่อย
อ๋อแสบตามากจริงๆอะไว้นะ
ใครทราบวิธีแก้นะฮะ คอมเมนต์ ข้างใต้คลิปได้
ตอนนี้นะคะก็เริ่มได้ที่แล้วเดี๋ยวไปเอาเกลือมาใส่กัน
ไม่คนคนคนแล้วมันก็จะเนืดเนืดเอง
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะใส่เกลือลงไปค่ะ
อันนี้เป็นคราบน้ำตาจากการดูซีรีส์เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ หอมใส่พริกป่นลงไปพริกไทย
ใช่ ใส่เยอะไหมอ่ะ
ก็ เยอะมากเพราะว่า จะได้มีรสชาติที่เผ็ดร้อน
อันนี้ก็ปรุงรสตามใจเลยเหรอ
ใช่ทิ้งไว้ก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะแพรจะมาทำเป็นซอสสปาเกตตี้นะคะเริ่มแรกเราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ผักลงไป ใช้แครอทครึ่งหัวนะคะ เพราะว่าเหลือแค่ครึ่งหัว แล้วก็มะเขือเทศห้าลูก ใส่ลงไป ก็ ทำให้มันแบบว่าจมน้ำค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ ใช้ช้อนตักอันนี้ค่ะ ตักมาประมาณ สองช้อนใหญ่ๆ แล้วก็ใส่ลงไป มันคือซอสสปาเกตตี้นะคะ
เอาไหม
เราก็ปรุงรสค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ ก็พริกไทย อีกเช่นเคย ก็ ตาล เราก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาแล้วก็ไปนอนดูหนังรอได้เลย โอเค เนี่ยค่ะ ให้ทุกอย่างเข้ากัน แล้วเดี๋ยวพอมันเดือด ค่อยมาปรุงรสเพิ่มอีกทีนึง ค่ะ เนื่องจากว่าเราจะไม่ทอดมีทบอลนะคะ เราก็จะใช้เป็นการอบแทนค่ะ โดยเพื่อไม่ให้มันติดกระทะแล้วก็หอมสวยนะคะ เราจะใช้เป็นเนยกระเทียมค่ะ นี่ สามารถซื้อได้ที่แมคโครนะคะ จะทาไปทั่วกระทะเลย ค่ะ หลังจากที่เราทาเนยทั่วแผ่นเตาอบของเราแล้วนะคะ เราก็ ปั้น เจ้าตัวมีทบอลค่ะ ปั้นไม่ยากนะคะเนี่ย ตักมา ก็ปั้นได้เลย
อืมดู
และ ชุบมาไว้นี่ ปั้นสปาเกตตี้มีทบอลเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูจากมือได้นะคะ ซึ่งหมูเจ็ดขีดนะคะ ก็ เหลืออีกนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในซอสสปาเกตตี้นะคะ ทั้งหมดนี้สองถาดนะคะ ได้มีทบอลแปดสิบลูกค่ะ แต่จริงๆอ่ะเรากินกันนะคะ สองมื้อสองคนนะคะ แค่รวมสี่สิบลูกเท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เหลือถึงสี่สิบลูกด้วยกันค่ะเพื่อนๆ มาช่วยกันกินหน่อยเร็ว ค่ะ หมูที่เหลือนะคะ เราก็เอามาใส่ในนี้นะคะ นี่ค่ะ ตีหมูให้กระจาย ต้องตีให้กระจายนะคะ นี่ดู โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เอามีทบอลของเรานะคะ หรือ pork ball ของเราเนี่ย มาอบค่ะ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะแบบ เราอยากให้มันแห้งๆอะนะคะ เราก็จะใช้เป็นอุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศานะคะ เปิดเตาบนล่าง แล้วก็ใช้เวลาเรา สามสิบ นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันโอเคหรือเปล่า ก็ใส่ไปเลยพร้อมกันทั้งสองอันค่ะ นี่หน้าตาน่าทานมากเลย เป็นแบบอาหารที่ ควรทำกินวันปีใหม่หรือวันเกิดนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆ ขั้นตอนมันเยอะด้วย แต่ถ้าทำได้อะจะดูเก๋มากเลย แล้วในระหว่างนั้นเราก็ล้างจานเก็บครัวค่ะ เพื่อที่ว่าพอทานเสร็จเนี่ยจะได้แบบไม่แบบเป็นดินพอกหางหมูนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ซอสเราก็สวยงามเรียบร้อยแล้ว แพรวก็เลยจะทำการปรุงรสเพิ่มนะคะ นั่นก็คือใส่เกลือลงไปค่ะ เพื่อนๆก็ลองชิมดูนะคะว่ารสชาติของซอสเนี่ยต้องการอะไรเพิ่มบ้าง แล้วก็นี่ค่ะซอสมะเขือเทศใส่ลงไปแบบนี้ นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ชอบความเผ็ดร้อนเนี่ยก็ใส่พริกไทยลงไปอีกเยอะๆแบบแพรวได้เลย แล้วก็คนนะคะ ซอสเราก็พร้อมทานแล้วตอนนี้มาดูใกล้ๆได้เลย แล้วในระหว่างที่รอหมูนะคะ แพรก็ได้ต้มบรอกโคลีนะคะ แล้วก็เส้นพาสต้านะคะ ซึ่งแพรเนี่ยเลือกเป็นเส้นสปาเกตตี้โฮลวีตนะคะ อาจจะไม่เหมือนในรูป แต่ว่ารสชาติที่แต่งออกมาเนี่ย คล้ายๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้มีทบอลนะคะ ที่เราอบไป อบไปหนึ่งร้อยองศานะคะ สามสิบนาที คราวนี้ ยี่สิบนาทีหลังเราจะหมุนเป็นสองร้อยห้าสิบเลยค่ะ ให้มันแบบว่าไม่ไหม้นะคะ สุกและเหลือให้มันเกรียมๆนิดนึง ค่ะ เราก็จะทำตามภาพนี้นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ตรงนี้ก็จะวางแบบนี้เขาเรียก เลิกลงไม่ไหม้ ต้องให้ดูดีๆ
มันแข็งเนาะ
อันนี้คือเมนูที่สองที่เราจะทำกันนะคะ ชีสนี้ก็เป็นชีสพิซซ่านะคะ จริงๆมันต้องเป็นชีสแบบคล้ายๆพริกไทยแต่เราใช้ชีสนี้ก็ได้ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับสปาเกตตี้มีทบอลแล้วก็มีทบอลสูตร ikea นะคะ มันก็คล้ายๆนะ <laughs> อาจจะไม่เหมือนซะทีเดียวค่ะ แต่ว่าก็ค่อนข้างคล้ายเลย แล้วก็เราเหลือมีทบอลอยู่โหสี่สิบห้าสิบลูกเลยค่ะ เดี๋ยวเอาไปให้เพื่อนทานด้วย โอเค แพรวขอตัวไปทานกันนะคะ เนี่ยน้ำซอสก็เหลือตั้งเยอะ บ๊ายบาย